กลับมาในใหมายเลข0ูนย์หกเจ็ดในฟิชเกมนะฮะวันนี้มีอัปเดตมาใหม่นะฮะเป็นด่านใหม่มาดูซิเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดด่ดานอะไรเนี่ยเอาไม่วิ่งแข่งเหรอดูสิดูสิมีพื้นแต่ละสีมีสัญ,ญลักษณ์ไม่ต้องวิ่งแข่งแล้วเหรอเวลานับถอยหลังแล้วตกลงไปกันทำไมเนี่ย นับถอยหลังแล้วไม่อธิบายด้วยว่าเล่นยังไงดูสิพื้นมันจะล่วงเหรอหรือว่ามีเวลาหนึ่งนาทีครึ่งข้างล่างเป็นสนามเด็กเล่นอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว,ลวเดี๋ยวก่อนเดยก่อนเออันนี้อันนี้อันนี้เออแสดงว่ามันมาเรื่อยๆโอเคหนึ่งนาทีครึ่งห้ามตกก็ไม่ยากนะแต่มันลายตาเพื่อนนี่แหละ มาแล้ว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 วงกลมดีกว่าเฮ้ยแล้วใครลงไปข้างล่างนู้นเนี่ยลงไม่ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดพื้นมันร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดเฮ้ยเกือบเกือบเกือบพื้นมันร่วงด้วยฮะโอเคต้องดูดีๆอันนี้อันนี้อันนี้นีได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยอันนี้ดีกว่าเอมอมีไหมบินไหมม,มามามาสี่เหลี่ยมได้ไหมสี่เหลี่ยมได้เออสีฟ้ามาโอเค พื้นล่วงอีกแล้วเออเออสีแดงมาอืมระวังพื้นร่วงอีกสามสิบวิสามสิบแปดวิสามเหลี่ยมมาเอมอ,ม,อม,มาวงกลมวงกลมสีแดงมาพอดีพื้นล่วงอีก เพื่อนร่วงไม่เห็นเป็นไรเลย Exalise เอ้าอ๋อไม่แล้วเล่นใหม่ดีกว่าแสดงว่าสุ่มด่านใช่ไหมเนี่ยคือไม่ได้เรียงตามว่าต้องวิ่งก่อนสุ่มด่านใช่ไหม Day 2ด่านอะไรอีกเนี่ยโอ้โหคนเยอะจนแหล็กด่านอะไรอ่ะดูดิคืออะไร ยี่สิบวิอ๋อขึ้นแมงบนเหรอขึ้นแมงบนวิ่งขึ้นไปมันมีที่กระโดดเดี๋เดๆอเดอดอเด้าฮะโอเควิ่งตาม <laughs> วิ่งกันไปเป็นกลุ่มไปไปวิป่งอย่างเดียววิ่งเดียว,ว,ยวตามเข้าไปอือ uh อืออือฮะใครล่วงในที่หน้าต่างเมื่อกี้แสดงว่ากระโดดออบบี้ก็ได้ใช่ไหม แต่มันยากเกินไม่เอาวิ่งนี่แหละทำไมวิ่งเร็วจังเบคอนไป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 เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยอ๋อน้ำมันท่วมจริงด้วยน้ำมันท่วมจริงด้วยเร็วเร็เร็ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุดบางคนกระโดดออบบี้เออเออกระโดดเหรอเอเออดูสิอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเยเดี๋ยวฮขโด้ยไงตรงนี้ รได้แล้วทำไมเนี่ยอะกลับมาด่านวิง่งอืมอืมด่านนี้ง่ายนะฮะจบประโยค์ก็หยุดโอ้โหอโเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเอาทำไมไม่หยุดละ่ะอืเอาอีกทำไมไม่หันหน้ามาทำไมไม่นับต่อ ออฮะโอเคเพื uh ่อนถลายได้โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยทำไมคนโดนยิงเยอะมากเลยเขาไม่หยุดกันหรอเขาก็หย nah. ุดแล้วนะเมื่อกี้เกมแลกหรอหรือไม่กี่คนแล้วฮะโอเคอืมอ้าวไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด แต่ไม่โดนยิงห้อยพระอะไรเนี่ยจะถึงไมนี่ยวันนี้นับช้ามากโอเคอืมเอ้ยเอา้าหยุดแล้วทำไมโดนยิงนี่ไงเพื่อนยังงงเลยมามาแก้มือใหม่ อบบี้โอ้โหมันกระโดดยากมันกระโดดถึงไม่ได้ตรงนี้มันจะได้เหรอมันติดแหละแขนมันติดกําแพงโอเควิ่งปกตินี่แหละไปละไปละนําเลยฮะนําเลยฮะเอ้ไปก่อนนี้ยังไงอออืมแฟงละแสงละแฟงละ,งละไงจะเบคอน นี่เร็วกว่าวิ่งเร็วกว่าทำไมผมวิ่งเร็วกว่าเพื่อน <laughs> อน้ำขึ้นมาเรื่อยๆโอเคโอเคเอาละตรงนี้กระโดดไม่ขึ้นกระโดดไม่ขึ้นเออเอออ่หันมานงกูสิเอ้ยโอ เล่นเกมนี้ยังไงเนี่ยเพื่อนแค่กระโดดกระโดดอย่างเดียวแต่สงสัยคือเพื่อนกระโดดลงไปกันทำไมโอเคโอเคมาทางไหนก่อนคนมันเยอะมันลายตาฮะดานนี้มันน่าจะเป็นดานหลังๆนะควรจะไปวิ่งมาก่อนรอบหนึ่งมาสองอันพอดีวงกลม ก็สามเหลี่ยมอืมไหนอีกไหนอีกตรงไหนตรงไหนตรงไหนพื้นจะร่วงแล้วใช่ไหมอย่ายืนทั้งนอกนะฮะล่วงไปแล้วพื้นอืมมาฟีมาฟีมาฟ,มาฟีต้องดูใี้ทั่วกำแพงมันมาเรื่อยๆอาจจะมาพร้อมกัน ไหนตรงไหนสีเหลืองมาอาสี่เหลี่ยมก็ได้นี่อือโอเคเออเอาล่วงล่วงสี่สิบกวิสีเหลืองมาอ่าตรงนี้โอเคอ่ะ มีอีกไหมพื้นล่วงพื้นล่วงพื้นล่วงยังไม่ล่วงโอ้โหมาสองอันโอ้สามอันโอ้โอ้โอโอออออออมาอย่างนี้ก็ได้เออแต่รอดอยู่ยี่สิบกวิโอเคสีเหลืองก็มาระวังด้วย สีเหลืองมีอีกไหมพื้นล่วงไปอีกหนึ่งฮะสีฟ้ามาอมืโอเคกี่วิกีวิสิบกวิยังมีอีกสีแดงมาอืมอาา่าฮะเก้าวิเกวิเกวิหกวิหมดแล้วหรอหมดแล้วผ่านแล้วเย้ อ๋อแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่เลยเหรอหนึ่งเกมถือว่าเป็นหนึ่งชนะหนึ่งวินไปเลยฮะรีวอร์ดหน้ากากอันแรกเป็นอะไรเป็นถัง <laughs> เป็นหม้อ <laughs> เอา้ทาทันไปเนี่ยทันอยู่โอเคจะมองเห็นไหมมองไม่เห็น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 มาทางไหนมาทางไหนทางนี้โอเคฟังเสียงเอาโอเค เออพื้นล่วงจะหมดแล้วเออสีฟ้ามาเป็นไงถึงแม้ตาจะมองไม่เห็นแต่ยังได้ยินอยู่โอเคอ,อ,อีกสี่สิบห้าวิโอ้เพื่อนโดนเบียดไปสีเหลืองมาเออสีเขียววงกลม,มจะไปยากอะไรนี่สีเหลืองมาอีกมาพร้อมกันเลยมาเยอะๆเลย สิ่สิบวิอืมอ้าวพื้นล่วงไปอีกหนึ่งฮะอ้าวอ้าอ,อ,อเกือบเกือบเกือบสีเขียวมาเออม,มีไหมสีแดงมามาทีละอันมันง่ายเกินอ่ะมาเยอะๆเลยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงปัญหามาล้ปัญหามาละ โอ้ยอ,อ่ะหรือทียงรอดหรืออยู่สี่คนหรืออยู่ห้าคนห้าคนสุดท้ายอีกยี่สิบกวินะฮะโอ้สองอันเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนเออแล้วก็สีเงินสีเขียวด้วยเอ้เฮ้เพื่อนเพื่อนเออนั่นไงนั่นไงไม่ทันกัน <c oughs> เริ่มยากเริ่มยาก ไม่น่าปิดตาเลยมองไม่เห็นโอเคครับนี่คือฟิชเกมนะฮะอัปเดตมาใหม่2ด่านนะฮะด่านปลากลัวเล่นยากนิดนึงต้องไปฝึกก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ